สวัสดีค่ะ หลังจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานถ่ายให้ชมบอนสีเพลี้ยลงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปอัปเดต ให้ได้ชมกันนะคะว่าเมื่อวานเพลี้ยลงแล้ว เราใส่สตาร์เกิลจีไปนะคะ เขาจะเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวให้ดูบอนสีในตู้นี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เพชรเจ็ดสีนะคะ พื้นสีเขียวแล้วก็มีเม็ดแดงๆนะคะ มีอยู่สามใบนะคะ ใบใหญ่นะคะ เพชรเจ็ดสี ตัวนี้ก็มีด่างนิดเดียวเห็นไหมคะ เอามานานแล้ว ก็มี นางสุชาดาเนาะในตู้นี้ ตัวนี้ไม่มีเพลี้ยลงนะคะ ตู้นี้ก็เขาก็จะสวยงาม ใบโตนะคะ ด่างเกยชัย แล้วก็ นางเสือดาวนะคะ ตู้นี้ก็มีหลายอย่างนะคะ ก็ ชายชนก็มีนะคะ ทอแสง ด้านล่างก็มีสีเบญจรงค์กระดูกเขียว กระดูกขาวนะคะ พูดผิด ตัวนี้ก็หนุมานออกศึกนะคะ บอนสีบ้านๆ แล้วก็ในส่วนตู้นี้ก็จะเป็นปรับสีตามสภาพเลยนะคะ ตู้ไม่ได้เปิดไม่ได้เจอแสง สีก็จะออกเขียว เหลืองนิดๆ แล้วก็เขียวเข้ม อืม ต้นนี้ชินบัญชรนะคะ โบราณนะคะ ชินบัญชรโบราณมีอยู่ประมาณ สี่ สี่กระถาง ต้นโตแล้วนะคะ โต พอประมาณนะคะ สีเบญจรงค์ โบราณนะคะ ส่วนที่ใหญ่สุดในตู้นี้ก็เป็นทศกัณฐ์ เป็นยักษ์นะคะ ทศกัณฐ์ ดูชนตู้ละ ชน พลาสติกหุ้มตู้ละ ไม่ค่อยได้เปิดอากาศหนาวนะคะ นี่เริ่มมาเปิดทุกวันแล้วนะคะ จะอัปเดต นี่ในตู้เขาเลยนะคะ ถ่ายในตู้เลย พรรณดาว เดี๋ยวดูใบนี้นะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ก็ออกใบมาใหม่แล้วนะคะ ต้นนี้ก็พรเจ้าสัวนะคะ พรเจ้าสัว เมล็ดเขานะคะ ติดไปนะคะ ใส่ กล่องไว้อยู่นะคะ ก็มีขึ้นบ้างนะคะ แต่ว่าสีก็ยังไม่ แตกต่าง ตัวนี้ก็สีเหลืองนะคะ เดี๋ยวมาดูใน ตะกร้าอบบอนสีนะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปดูตะกร้าอบบอนสีนะคะ นี่ ตัวนี้มีสีแล้วนะคะ สีเบญจรงค์ กระดูกขาวนะคะ นี่ค่ะ มาดูในตะกร้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะ หลวงตาเมือง สวยนะคะ ใบเขาโตแล้วนะคะ ใบใหม่ออกมาก็ ด่างสวยนะคะ สีทอง สีแดง สีเขียวนะคะ เอามาตอนแรกก็ มีใบเล็กๆสามใบนะคะ รู้สึกจะมี หน่อขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ ใบเขียวๆ ที่มีแยกออกจาก โคนของต้นบอนสีนะคะ สีเขียวนั่นก็คือเขาขึ้นมาใหม่นะคะ แยกต่างห่างจากต้นหลวงตาเมืองต้นนี้นะคะ แล้วก็ต้นนี้แดงๆนะคะ มณีล้อมเพชรนะคะ นี่ราคามาอัปเดต ในตะกร้า ตะกร้านี้เพิ่งเปิดนะคะ ไม่ได้เปิดนานแล้ว ก็เปิดมาก็ใบใหม่เขาขึ้นมาก็ใบโต สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ที่เคยถ่ายให้ได้ชมอีก ใบสีเหมือนกันนะคะ สีทองนี่ก็จะเป็นอีกตะกร้าหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปอัปเดตนะคะ ว่าเมื่อวานเราใส่สตาร์เกิลจีลงไปนะคะ เพลี้ยเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะเมื่อวานต้นนี้นะคะ ที่ว่าเพลี้ยเต็มต้นเลยนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ นี่เม็ดแดงๆเราโรยแบบนี้เลยนะคะ โรยสตาร์เกิลจีนี่เห็นไหมคะ มีไหมเพลี้ย เห็นมีขาวๆนะคะ ขาวๆนี่เขาแห้งไปแล้วนะคะ เขาจะแห้งแบบนี้เลย เห็นไหมคะ เราไม่ต้องไปทำอะไรเขาเลยนะคะ โรยแบบนี้ เพลี้ยก็จะแห้งไป เดี๋ยวมาดู อีกกอหนึ่งนะคะ ที่ที่เพลี้ยเขาลงหนักๆนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ เป็นขาวๆนะคะ เมื่อวาน โรยสตาร์เกิลจีลงไป แต่เป็นขาวๆตอนนี้เขาแห้งไปแล้วนะคะ เพลี้ยเขาแห้ง แต่ว่า ก็ยังอยู่ก้านใบอยู่นะคะ แต่เพลี้ยนี่ก็คือ ไม่มีชีวิตแล้วนะคะ แห้งไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดูเขา ดูดน้ำเลี้ยงจากก้านใบบอนสีนะคะทำให้บอนสีต้นนี้จริงๆเขาสวยมาก เหี่ยวแห้งไปนะคะ นี่แหละค่ะ ผลของเพลี้ย ที่เขาดูด น้ำเลี้ยงจากก้านใบบอนสีนะคะ เดี๋ยวนะคะ สองสามวันนี่แหละค่ะ จะมาเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ เพราะว่าบอนสีนี่ถ้าเรา ไม่ขยับเขยื้อนรากเขานะคะ กระถางก็จะแน่นอยู่แบบนี้นะคะ จะทำให้ บอนสีของเราไม่เจริญเติบโตนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายให้ได้ชมนะคะ เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ รับชมและเป็นกำลังใจให้กันตลอดมา สวัสดีค่ะ